คลิปนี้อยากจะอธิบายว่าเวลาเราปรับเทคนิคใน Photoshop เราปรับยังไงนะครับ เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วว่าก็ต้องปรับทีละรูปนะครับ ปรับทีละรูป อะไรที่เป็นเวกเตอร์อยู่แล้ว ไฟล์ไฟล์โลโก้เวกเตอร์อยู่แล้ว อันนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันดีอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นเวกเตอร์มาลงใน Illustrator เลยนะครับ แต่อะไรที่เป็น raster เป็นไฟล์ภาพอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องมาปรับ ปรับจากใน Photoshop ไม่ได้ไปยืดขยายจากใน Illustrator นะครับ มาขยายจากใน Photoshop นะครับ ขยายแล้วมันมีตัว Resample ของ Photoshop อยู่ มันช่วยได้นะครับ ถึงจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ช่วยได้ ลองดูขนาดไซส์ก่อนว่าอันนี้มันขนาดไซส์ของไฟล์เนี่ยจริงๆมัน หนึ่งจุดห้า เมกเท่านั้นเองนะครับ สูง สูงได้เนี่ย สิบเอ็ด เซน เมื่อกี้ที่ที่อธิบายไปใช่ไหมครับ ที่ resolution สองร้อย พี พี ไอ แต่เราต้องการไปขยายขนาดเท่าไหร่นะนะครับ เดี๋ยวลบอันนี้ทิ้งไปก่อน รูปนี้ที่เราต้องการขยายมาสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนเนี่ยนะครับ เกือบ สอง เมตรอะนะครับ หนึ่งจุดเก้า เมตรอะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เอากลมๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะจานปรับมา resize image size ตัวนี้ของเดิมนี่สูง สิบเอ็ด เซนใช่ไหมครับ ขนาดไฟล์ หนึ่งจุดห้า เมก เราจะมาขยายใหญ่แน่นอนมันไม่มีทางขนาดไฟล์ไซส์เท่าเดิม มันต้องไฟล์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพราะ resolution ขนาดไฟล์มันใหญ่ขึ้นนะครับ จานปรับความสูงให้เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ใช่ไหมครับ เมื่อตะกี้นะครับ ลองดู ลองดูที่มัน resample นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองขยับไปดูตรง ตรงหน้าก็ได้นะครับ แถวแถวหน้า แถวไหน โอเค อ่ะ นะครับ ขนาดไฟล์ สี่ร้อย เมกนะครับ อ่ะ เพราะแน่นอน backdrop ขนาดมันใหญ่อะ ก็อยู่ที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ ขนาดไฟล์ สี่ร้อย เมกนะครับ ไฟล์รูปไฟล์นี้นะ นะครับ สี่ร้อย เมกนะครับ ทีนี้ อ่ะ ปรับ เรา เราลองดูผลลัพธ์ดูนะครับ อย่างน้อยมัน มันจะ resample ให้มันไม่แตกเท่านะครับ วิธีเทคนิคเพิ่มอีกอย่างก็คือเรามาปรับ resample ตรงนี้นะครับ ของเดิมมันเป็นปกติ default มันเป็น auto นะครับ เราลองปรับเป็นพวก preserve พวกนี้ preserve detail นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ preserve detail สองจุดศูนย์ เนี่ยมันจะเป็นตัวใหม่ มันจะคำนวณ เอ ไอ ใน Photoshop มันจะคำนวณให้ดีขึ้นนะครับ ปรับเพิ่ม noise reduce noise อ่าลด noise ลงนะครับ ผลลัพธ์มันจะดีขึ้นนะครับ นะครับ แต่แน่นอนมันไม่คมชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ถ้าเทียบกับการแตกแบบอย่างนั้นนะมันก็ดีกว่าถูกไหมครับ นะครับ มันจะเอามาใส่กับฟิลเตอร์เบลอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ เรารับได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ในการ ปรับขยายรูปนะครับ มาขยายใน Photoshop ดีกว่า นะครับ ให้ได้ขนาดไฟล์ เป๊ะๆนะครับอ่ะแต่ไฟล์มันก็จะใหญ่แน่นอน ไฟล์ raster ถ้าขนาดใหญ่มันก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ สี่ร้อย เมก แล้วเราค่อยเอาไฟล์เนี้ย Image Size save ไฟล์ นะครับ แล้วค่อยเอาไป place ใน Illustrator นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำ